สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำและสาธิตนะคะ การทุยหนานะคะ ซึ่งการทุยหนาเนี่ยค่ะ เป็นศาสตร์การแพทย์แผนจีนอย่างหนึ่งนะคะ ที่ใช้มาเป็นเวลายาวนานนะคะ โดยแพทย์นะคะจะทำการรักษาโดยการใช้มือหรือว่าส่วนต่างๆในร่างกาย กดคลึง ถูบีบดัด หรือว่ากลิ้งนะคะ บนจุดเส้นลมปราณของร่างกาย เพื่อกระตุ้นให้อวัยวะต่างๆทำงานได้มีประสิทธิภาพดีขึ้น เลือดลมไหลเวียนสะดวก และบรรเทาอาการปวดปรับสมดุลร่างกายค่ะ โดยการนวดทุยหนานะคะ สามารถใช้แทนยาหรือการฝังเข็มได้ในบางโรคค่ะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่ทารกจนถึงผู้สูงอายุนะคะ ให้ความผ่อนคลายในการรักษาไม่มีผลข้างเคียงจากการนวดค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีสรรพคุณในการรักษาโรคที่แตกต่างกันไปค่ะ ในบางกรณีนะคะ อาจใช้ร่วมกับการฝังเข็ม การรับประทานยาสมุนไพรจีน หรือการจัดกระดูกเพื่อให้ผลการรักษาที่ดีขึ้นค่ะ โดยโรคที่เหมาะแก่การทุยหนานะคะ ได้แก่ปวดหัวไมเกรน ปวดต้นคอ คอตกหมอน ปวดบ่า ไหล่ติด ปวดเอว หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ปวดเข่า ข้อเท้าเคล็ด ปวดประจำเดือน กลุ่มอาการปวดคอ รวมไปถึงอาการมือเท้าชา บ้านหมุน เหงื่อออกผิดปกติ อ่อนเพลีย นอนไม่หลับ ตาพร่ามัว แขนขาอ่อนแรง อีกด้วยค่ะ หากสนใจสามารถติดต่อและสอบถามรายละเอียดได้ที่เพจมาเจียคลินิก หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่นี่ได้เลยค่ะ